สวัสดีครับวันนี้มาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับรถ Isuzu All New D-Max หนึ่งจุดเก้า นะครับผม น้ำมันเครื่องที่ลูกค้าเลือกใช้ในวันนี้จะเป็นเบอร์ ห้า ดับเบิลยู สามสิบ Long Time High Tech นะครับแล้วก็ตัว engineflush นะครับหนึ่งกระป๋องนะครับขั้นตอนแรกนะครับเริ่มด้วยกับการ ฟลัชชิ่ง นะครับด้วยน้ำยา ฟลัชชิ่ง engineflush Plus นะครับ แล้วก็ สตาร์ท เครื่องทิ้งไว้ สิบ นาทีนะครับผม หลังจากนั้นนะครับก็ทำการถ่ายน้ำมันเครื่องเก่าออกนะครับผม น้ำมันเครื่องเก่านะครับที่ผ่านการ ฟลัชชิ่ง แล้วเนี่ยจะมีลักษณะไม่มีความหนืดเลยนะครับเพราะว่าน้ำยา ฟลัชชิ่ง เนี่ยจะไปล้างสิ่งที่ตกค้างอยู่ภายในครับตะกอนนะครับสารต่างๆนะครับคราบเหนียวต่างๆนะครับที่อยู่ในภายในเครื่องยนต์นะครับจะหลุดออกมาพร้อมกับน้ำมันเครื่องเก่าเลยนะครับผม ก็เราจะใช้ทั้งการถ่ายแล้วก็การดูดนะครับเพื่อให้น้ำมันเครื่องเก่านะครับออกจากตัวเครื่องให้หมดนะครับผม นี่เนี่ยก็จะเป็นน้ำมันเครื่องเก่านะครับมีสีดำนะครับผม หลังจากนั้นก็ไขน็อตนะครับปิดให้สนิทนะครับและฉีดน้ำยาทำความสะอาดคราบน้ำมันให้นะครับ หลังจากนั้นก็มาเปลี่ยนกรองน้ำมันนะครับอันนี้กรองน้ำมันนะครับเป็นกรองน้ำมันที่มีอายุการใช้งานเกินที่อัตรารถยนต์ได้กำหนดไว้นะครับก็จะมีคราบเหนียวๆติดอย่างนี้นะครับก็เปลี่ยนกรองน้ำมันเข้าไปนะครับ กรองน้ำมันเครื่องที่ลูกค้าเลือกใช้จะเป็นกรองแท้นะครับที่เอ่อเหมาะกับรถ Isuzu โดยเฉพาะเลยนะครับผมหลังจากนั้นก็ใส่กรองน้ำมันนะครับผม ขั้นตอนต่อมานะครับก็ทำการเทน้ำมันเครื่องนะครับเข้าไปในเครื่องยนต์เลยนะครับผมตัวนี้ก็จะใช้ประมาณหกลิตรกว่าๆเกือบเจ็ดลิตรนะครับผม หลังจากนั้นก็เช็คระดับน้ำมันเครื่องนะครับให้อยู่ในเกณฑ์ที่มาตรฐานที่รถยนต์ต้องการนะครับผม แล้วก็บริการฟรีจากทางร้านนะครับก็จะเป็นการทำความสะอาด Air โฟร์ นะครับด้วยน้ำยาขจัดคราบของ liquimoly นะครับผม แล้วก็ทำความสะอาดห้องเครื่องนะครับผม หลังจากนั้นก็เสร็จแล้วครับก็ปิดฝากระโปรงนะครับก็สามารถกลับบ้านได้นะครับผมสนใจนะครับถ่ายน้ำมันเครื่องกับร้าน Nada Racing Shop นะครับค่าบริการเพียงหนึ่งร้อยบาทนะครับทักเข้ามาสอบถามกันได้นะครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับ